วันที่ 9 เดือน 9 นะครับที่ผ่านมา ดาวเกตนะครับ โคจร ย้ายราศีนะครับ มาอยู่ในราศีมิถุนนะครับ เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นกับ 12 ราศีมีอะไรบ้าง พี่หมอจะเล่าให้ฟังนะครับ สำหรับราศีเมษนะครับ ก็ ดาวเกตโคจรไปอยู่ในภพสหัชชะนะครับ คุณก็ มีโอกาสติดต่อประสานงานพูดคุยจะประสบความสำเร็จนะครับ มีโอกาสได้พบเจอเพื่อนเก่าๆนะครับ แบบน่าอัศจรรย์ใจนะ ต่อมานะครับก็จะเป็นราศีพฤษภนะครับ ราศีพฤษภ ดาวเกตโคจรอยู่ในเรือนภพ กดุมภะนะครับ ซึ่งแปลว่าการเงินนะครับ ก็คุณก็จะได้เงินมาแบบ ฟุกๆอะนะครับ ได้เงินมาแบบ มีโชคลาภนะครับ แบบน่าอัศจรรย์ใจนะครับ ต่อมานะครับ ราศีมิถุนนะครับ ราศีมิถุนเนี่ยดาวเกตกุมจุดเกิดนะครับ ก็ ช่วงนี้ก็จะอาจจะเป็นคนที่คิดเยอะเครียดนะครับ แล้วก็เห็นอะไรแปลกๆนะครับ อาจจะมีสัมภเวสีหรือ สิ่งที่เรามองไม่เห็นนะครับ มาขอส่วนบุญนะครับ แต่ก็จะมีโชคลาภแบบน่าอัศจรรย์ใจนะครับ ต่อมานะครับ ราศีกรกฎนะครับ ราศีกรกฎก็ดาวเกตนะครับ อยู่ในเรือนวินาศวินาศก็แปลว่าความลับนะครับคุณก็ ใครที่มีความลับอยู่นะครับ ก็อยากรู้ความลับอะไรความลับก็จะเปิดเผยนะครับ โดยเฉพาะเกี่ยวข้องกับเรื่องสามีเรื่องผัวอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเรายังสงสัยอยู่นะครับ รู้เฉยเลยแบบน่าอัศจรรย์ใจนะครับ ต่อมานะครับ ราศีสิงห์นะครับ ราศีสิงห์ คุณก็จะมีโชคลาภแบบน่าอัศจรรย์ใจ แล้วก็ผัวทิ้งแบบน่าอัศจรรย์ใจนะครับ ราศีสิงห์เนี่ย ดาวเกตอยู่ในเรือนภพของ ลาภะนะครับ ลาภะแปลว่าโชคลาภนะครับผมมาถึง ราศีกันนะครับ ราศีกันก็ ดาวเกตโคจรอยู่ในภพกัมมะนะครับกัมมะแปลว่าการงานนะครับ คุณก็จะมีโอกาสได้งานแบบ ฟุกๆนะครับ เรื่องงานก็จะเข้ามาเยอะมากนะครับ แล้วก็ มีโอกาสที่จะไปร่วมพิธีกรรมต่างๆ เกี่ยวกับสายมูนะครับ แบบน่าอัศจรรย์ใจ แล้วก็ไม่มีผัวแบบยาวๆ แบบน่าอัศจรรย์ใจเหมือนกันนะครับ ต่อมาก็ราศีตุลนะครับ ราศีตุลเนี่ย ดาวเกตเนี่ยโคจรอยู่ในภพสุภะนะครับ สุภะแปลว่าไกลๆต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะครับ เพราะฉะนั้นคุณก็มีโอกาสได้ไปในสถานที่ไกลๆนะครับ ได้มีโอกาสไปต่างประเทศนะครับ จะประสบความสำเร็จนะครับ หรือมีโอกาสได้ผัวเป็นคนต่างชาติ แบบน่าอัศจรรย์ใจนะครับ ต่อมาราศีพิจิกนะครับ ราศีพิจิกเนี่ย ดาวเกตเนี่ยอยู่ในภพมรณะนะครับ ก็มีโอกาสเจอโรคแปลกๆหรือแบบเจ็บป่วยแบบไม่รู้ตัวอะไรเงี้ยนะครับ ก็ อันนี้ต้องหมั่นตรวจสอบสุขภาพนะครับ ไม่ต้องอัศจรรย์ใจใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็ หาหมอนะครับ ไม่ต้องไปอัศจรรย์ใจนะครับ ผมก็ดูแลสุขภาพตัวเองในช่วงเวลานี้นะครับ ส่วนราศีธนูนะครับ ราศีธนูก็ช่วงนี้ ดาวเกตเนี่ย เล็งลัคนาราศีเกิดนะครับ ก็อาจจะมีอะไรที่มันแปลกๆ มีปากเสียงกับคนอื่นนะครับ แล้วก็มีปากเสียงกับสามี มีโอกาสเลิกลาหย่าร้าง แบบน่าอัศจรรย์ใจเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็ดูแลรักษาจิตใจกันให้ดีๆนะครับ มีอะไรก็พูดคุยกันนะครับ ต่อมาเป็นราศีมังกรนะครับ ราศีมังกรเนี่ย ดาวเกตอยู่ในภพอรินะครับ คุณก็อาจจะมีปากเสียงกับคนสูงวัยนะครับ หรืออาจจะประสบปัญหาในเรื่องของผิดใจไม่เข้าใจซึ่งกันและกันนะครับ และที่สำคัญก็คือเรื่องของ อุบัติเหตุต่างๆ ก็ต้องระมัดระวังนะครับ อันนี้ไม่ต้องอัศจรรย์ใจเหมือนกันครับ ก็ อย่าประมาทละกันนะครับผม ต่อมานะครับเป็นราศีกุมนะครับ ราศีกุมเนี่ย ดาวเกตเนี่ยอยู่ในภพ ปุตตะปุตตะแปลว่าโชคลาภหรือว่า เด็กอะไรเงี้ยนะครับ คุณก็จะ มีโชคลาภนะครับ แล้วก็มีโอกาสได้ลาภก้อนโต หรือบางคนก็มีโอกาส จะมี น้องด้วยนะ เพราะว่า ปุตตะเนี่ยแปลว่าเด็กๆด้วยนะครับ ก็มีโอกาสที่จะ มีน้องเข้ามาอะไรเงี้ยมีโชคลาภแบบเป็นสัตว์สองเท้าได้เหมือนกันนะครับ ราศีกุมก็ ใครรออยู่ก็มีโอกาสนะครับ มาแบบอัศจรรย์ใจเหมือนกันนะครับ ต่อไปเป็นราศีมีนนะครับ ราศีมีนเนี่ย ดาวเกตเนี่ยอยู่ในภพพันธุ พันธุแปลว่า บ้าน แปลว่ารถยนต์นะครับ คุณก็มีโอกาส ยื่นบ้านยื่นรถยนต์ก็มีโอกาสจะได้นะครับ ยื่นกู้นะครับ ก็มีโอกาสที่จะได้นะครับ หรือมีโอกาสแบบ ได้โชคลาภจากญาติพี่น้องหรือมรดกอะไรเงี้ยนะครับ แบบน่าอัศจรรย์ใจนะครับ ก็ทั้งหมดเป็น 12 ราศีที่มาเล่าให้กันฟังนะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามพี่หมอด้วยนะครับ สวัสดีครับ